กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมดรนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ วันนี้ผมขออนุญาตแสดงความคิดเห็น อภิปราย ในเรื่องรายงานความคืบหน้า ในการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ตามรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ ความจริง สองรอบผมไม่ได้พูดเพราะว่า ก็ยังไม่เห็นว่ามันมีอะไรคืบหน้า แต่ครั้งนี้ เป็นเดือนที่เก้าแล้ว ที่ท่านนำเข้ามา ผมก็พยายามอ่านดูในสิบ สอง ชุดของท่านเนี่ย ก็ยังไม่เห็นอะไรคืบหน้า เอาเป็นลายๆไปว่า ความจริงท่านมารายงานมาแจ้ง ให้สสในสภาแห่งนี้อภิปรายแสดงความคิดเห็น ท่านทำเป็นเพียงพิธีกรรมจริงๆผมสงสารเลขาธิการสภาพัฒน์นะครับ ท่าน ทศพรศรีสัมพันธ์นี่ต้องเซ็นหนังสือทุกครั้ง แล้วก็ตั้งแต่เริ่มแรกท่านก็มานั่งฟัง ให้สสบ่นว่าโน่นนี้นั่นท่านไม่ทำสักอัน แต่วันนี้ท่านก็จำเป็นต้องมานั่ง แต่ต้องขอขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านดอก ดรวิษณุเครืองามที่ท่าน อุตส่าห์มานั่งฟัง แต่ ผมก็ฟังผู้อภิปรายซีกรัฐบาลของท่านเอง ไม่ว่าท่านเกียรติสิทธิอมร ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านท่านศาสตราจารย์กนกวงศ์ตงาน ไม่ใช่พวกผมว่าเอาเองนะ พวกผมฝ่ายค้านท่านอาจจะคิดว่าฝ่ายค้านมันติทุกเรื่อง จริงไม่ใช่หรอกครับ เอาความจริงมาพูด ในสภาแห่งนี้ ซีกของท่านแหละครับ ก็บอกว่าแต่ท่านดรกนกเนี่ยบอกว่าจะไม่พูดอีกแล้ว ถ้าท่านนำกลับไปแล้วไม่ปฏิรูปอะไรเลย ท่านเกียรติยังมาย้ำอีกขออนุญาตชื่อท่านเป็นพระเอกในใจผมอยู่ ว่า ท่านบอกสองสามครั้งกลับมาเหมือนเดิมแล้วหายไปอันนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าท่านไม่ได้ปฏิรูป ผมขอไล่เลียงเวลาอันสั้น เริ่มต้น จากที่ท่านบอกว่า สามเดือนครั้งนี่ ท่านมีโอกาสไปแก้รัฐธรรมนูญเลยเอาปีละครั้งก็ได้ ขอแต่มันคืบหน้า ไม่ต้องสามเดือนครั้งดอกพอสามเดือนครั้งมันไม่ ก้าวหน้าอย่างแน่นอนมกรา ถึงมีนาหกสามของท่านบอกนี่ เริ่มต้นจาก ปฏิรูปการเมืองด้านการเมือง ท่านบอกว่า ท่านได้แก้ไขโน่นนี่นั่น โดย แก้ไขปัญหา ความขัดแย้งโดยสันติวิธี ท่านบอกชัดเจนแบบนั้น แต่ท่านรู้ไหมผมไปอ่านดูแล้วนี่ ท่านให้สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และโทรคมนาคมแห่งชาติ เป็นคนมาจัดการในเรื่องด้านการเมือง ท่านทำอะไรรู้ไหมที่ผมดูนี่ มันเป็นกิจกรรมปกติของ หน่วยงานเหล่านี้ ให้ผลิตภาพยนตร์ ท่านประธาน นี่คือด้านการเมืองเหรอ ผลิตภาพยนตร์เรื่องฝุ่นหรือหยดน้ำอันนี้คือการผลิต ด้านการเมือง ไอ้สร้างภาพยนตร์สั้นๆนี่ ยกตัวอย่างเห็นแค่นี้ครับท่านยกมามีเดียวนะ การเมืองถ้าไปทำมาเก้าเจ็ดแปดเก้าเดือนเนี่ย ผมจะบอกว่าไอ้ถ้าทำแค่นี้ ไม่ต้องเข้ามาสภาครับเสียเวลาท่านนายกมานั่งครึ่งวันนะวันนี้นะ ท่านนายกผมเนี่ยอยู่ในใจผมเสมอนะพี่อาจารย์ผมผู้เรียนมสท ข้อสอง ท่านบอกว่า ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ท่านประธานครับ ไอ้บริหารราชการแผ่นดินนี่ โดยให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปจ้างที่ปรึกษาจัดตั้ง ศูนย์ฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งครับ นี่คือการปฏิรูปครับ จ้าง จัดตั้งศูนย์ฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่งครับเขาทำมา ตั้งแต่ตั้งกรมตำรวจแล้วอันนี้ ไม่ต้องไป พัฒนาอะไรนักหนาดอกเอาแค่หนึ่งเก้าหนึ่งรับแล้วไปเลยให้มันถึงที่เกิดเหตุอย่างรีบด่วนนี่ ไม่ต้องปฏิรูปครับ เป็นเรื่องปกติ ผมว่าจะว่าถึงสักสี่ห้าอันหมดจะหมดแล้วครับ ปฏิรูปกฎหมาย เร็วๆขึ้นหน่อย ข้อที่สาม ท่านครับ รัฐบาลชุดนี้ผมมาเป็นผู้แทนปีกว่า เป็นรัฐบาลที่ไม่มีกฎหมายผ่านสภาเลย เพิ่งนำเข้าเมื่อวานนี้สองเรื่อง กฎหมายเรื่องจัดตั้งสำนักงานที่ดินน่ะ เป็นสำนักงานคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติผมเขียนให้ในนี้ท่านบอกว่าพรบเข้าชื่อกฎหมายเสนอกฎหมายผมให้อีกอันหนึ่ง แต่เพิ่งเสนอเมื่อวานนี้ครับ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันรัฐบาลชุดนี้ไม่มีครับท่านรองนายก ยังไม่เสนอผ่านสภานี้มาเลยเพิ่งสองอันแล้วครับกฎหมายเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ผมไม่ด้วยเลยเรื่องที่ดินแต่ผมดูในเนื้อหาท่านต้องไปปรับกับแก้นะเรื่องกฎหมายที่ดินฉบับนี้ ท่านยังกำกวมอยู่ยังจะเอาเปรียบชาวบ้านตั้งแจ้งเป็นโจทย์ชาวบ้านบุกรุกที่ดินเนี่ย ผมอยากเห็นพี่น้องผมได้เอกสารสิทธิ์ รอบหนองหานวันนี้ไม่มีฝั่งที่อำเภอบ้านผมอยู่บนภูพานมีปัญหาไม่ได้ที่ดิน เตางอยเหมือนกัน พลแก้ว ผมจะบอกว่า กฎหมายสองฉบับนี้ขอให้ผ่านแล้วไปปฏิรูปใหม่ ก็เก่งแล้วท่านประธาน ท่านไม่ต้องคิดอย่างอื่นหรอกเรื่องการกระบวนการยุติธรรมยิ่งไม่ต้องพูดเลย วันนี้ความล้มเหลวกระบวนการยุติธรรม ทำลายตำรวจอัยการล้มเหลว เด็กบ้านผมชุมนุมที่เมื่อวานนี้ ที่ราชภัฏ ซื้อยาบำรุงไอ้ที่แจกทั้งหลายเดี๋ยวไปแขวนคอแล้วกระทิงแดง อันนี้อะไรคือความล้มเหลวทาง ด้านกฎหมายด้านกระบวนการยุติธรรม ชัดเจน ผมจะว่าการเสนอกฎหมายก็ล้มเหลวยุติธรรมล้มเหลวเศรษฐกิจยิ่งไปไม่ได้ครับเหมือนนี้ ไปไม่ได้จริงๆท่านประธาน ผมต้องกราบเรียนไปนั้นผมว่าจะพูดไปหมดหมดเวลาไม่เป็นไรแต่ยืนยันว่า โครงการที่ท่านพูดถึงท่านเศรษฐกิจนี่สี่หมื่นหกหมื่นห้าหมื่นคือโครงการที่ท้องถิ่นส่งมากู้เงิน ผมไปดูแล้ว ผมจะกราบเรียนว่าวันนี้เดินไม่ได้ ท่านไม่ปฏิรูปครับเปลี่ยนไปแก้กฎหมายปีละครั้งก็ได้ ขออย่าให้ มันเข้ามาแบบนี้ ไม่ให้บ่นไม่ให้อะไรไม่ได้หรอกครับสสเขาเห็นแล้วมันไม่ได้ปฏิรูปคนของท่านเองล่ะพูดชัดเจนครับขอบคุณมากครับ
หมดเวลาแล้วครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ